ก็นี่เป็นการฝึกดึงข้อนะครับ แบบไม่ได้ฝึกให้ fail นะครับ ไม่ได้ฝึกให้ fail หมายถึงว่าเราก็คือฝึกเรื่อยๆ ก็โปรแกรมลักษณะนี้นะครับ มันจะเหมาะกับคนที่ว่าแบบว่าต้องต้อง maintain กล้ามเนื้อกระตุ้นกล้ามเนื้อ แล้วก็เผาไขมันไปในตัวนะครับ มันจะไม่เหมาะแบบแบบเคสที่ว่าแบบฝึกแบบทำลายเส้นใยกล้ามเนื้อเลยครับ แบบนั้นก็คือต้องฝึกอัดให้หมดแรงครับ ให้กล้ามเนื้อมันเกิดการฉีกขาดนะครับ เพื่อการสังเคราะห์โปรตีนนะครับ วันนี้เราก็จะฝึกอันนี้ฝึกเรื่อยๆครับ เราจะฝึกกันสักประมาณไอ้นี่มันเซตท้ายๆนะ ผมฝึกสิบเซตนะ รู้สึกว่านี่มันเซตที่ห้าถึง ไปเรื่อยๆ ผมจำไม่ได้ละห้าถึง ห้าถึงสิบหรือประมาณนี้แหละครับ มันจะฝึกกันประมาณสัก ก็คือมันจะพักสามสิบวิก็ได้ครับสี่สิบห้าวิก็ได้หนึ่งนาทีก็ได้ครับ ตอนนั้นมันเริ่มล้านะผมรู้สึกว่านะครับ เพราะว่าผมฝึกมาหลายท่าแล้วครับ เราก็จะพักกันพอถึงเวลาปุ๊บอ่ะเราก็ไปใส่ต่อเลยครับ ตามเวลาที่เรากำหนดนะครับ มันมีรูปแบบการฝึกหลายอย่างครับ เราไม่ได้เพิ่มขนาดเซลล์กล้ามเนื้อ เราก็ฝึกแบบ maintain แบบกระตุ้นแบบนี้ครับ แต่ถ้าเราจะฝึกแบบแบบสร้างกล้ามเนื้อ เราก็ต้องฝึกให้หมดแรงนะครับ นี่ก็เป็นยิมผมนะครับ ก็ยิมผมที่ว่าเขาก็เอาว่าวมามาชักให้ดูนะครับ ก็ไอ้นี่ผมก็เอาเหล็กนะครับ เหล็กที่บริษัทเขานะครับ เขาให้ผมอยู่นะครับ ผมก็เอาเหล็กมาพาดตามต้นไม้นะครับ โชคดีเลยนะครับ ก็ฝึกได้เลยนะครับ อีกฝั่งก็เป็นต้นไอ้ ต้นมะขามเทศนะครับ ต้นเล็กนิดเดียวผมยังงงว่า ต้นมะขามเทศอยู่ได้ยังไงสามปีไม่ล้มนะครับ ทั้งที่ต้นไม้ต้นใหญ่ๆอ่ะน้ำท่วมตรงนั้นก็ล้มหมดเลยครับ แต่ต้นมะขามเทศไม่ล้มครับ ถ้าต้นมะขามเทศล้มผมก็จบเลย ผมไม่รู้จะฝึกที่ไหนครับ ก็ต้องไปที่สนาม ไปที่สวนเด็กเล่นครับ มันก็เสียเวลาอีกครับ ก็เลยฝึกที่เนี่ยสบายดีครับ ไม่ต้องเข้ายิมนะครับ ถ้าเรามีความรู้นะครับ อยากมีซิกแพคไม่จำเป็นต้องเข้ายิม ผมบอกเลยว่า คุณเคยเห็นเพื่อนคุณไหม หรือว่าตัวคุณก็ตามเถอะ เข้ายิมมาสี่ปีห้าปีหรือบางคนสิบปีนะครับ รูปร่างไม่ไปไหนสักทีอยู่ที่เดิมนะครับ คุณเคยเห็นไหมครับ ไม่ ไปต่อไม่เป็นอะไขมันรอบเอวก็ยังเยอะอยู่ อยากจะลีนเหมือนคนอื่นก็ไม่ลีนนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าคุณต้องยอมรับความจริงนะครับ ว่าความรู้คุณไม่ถึง ถ้าคุณยอมรับความจริงได้นะครับ คุณถอดหัวโขนออกมานะครับ ผมบอกเลยว่าคุณสามารถลีน สิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ เหมือนคริสเตียโนโรนัลโดได้เลยครับ มันลีนได้นะครับ ผมบอกเลย มันไม่ได้มหัศจรรย์อะไร แต่ถ้าตราบใดที่คุณมีอีโก้นะครับ มีหัวโขนนะครับ ว่าเฮ้ย ฉันเข้ายิม ยังไงฉันก็พัฒนาได้ คุณกำลังคิดผิดนะครับ ถ้าคุณไม่มีความรู้นะ คุณจะเสียค่ายิมฟรีครับ เสียค่าอาหารเสริมบาบาฟรีนะครับ เสียเวลาไปเดินทางฟรีนะครับ เสียเวลาฝึกในยิมนะครับ หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงก็ว่ากันไปครับ คุณจะเสียเวลานะครับ แล้วก็คุณก็อยู่จำเจกับชีวิตอยู่แบบนั้นนะครับ เมื่อไหร่จะผอมก็ไม่ผอมสักทีนะครับ คุณก็อยู่แบบนั้นครับ ทางที่ดีนะครับ แนะนำให้เข้ากลุ่มผมนะครับ คุณคุณดี ถ้าคุณกล้าส่งคลิปวิดีโอนะ ผมไม่เข้าใจนะครับ บางคนเข้ายิม เข้ายิมสี่ปีห้าปีนะครับ ก็คือไม่กล้าส่งคลิปวิดีโอในกลุ่มปิดผมงงนะครับ คุณไปฝึกในยิมคุณยังไม่อายเลย งงมากเลยผมก็ยังงงครับหรอยแรง